โอทาตะมะนะสา สุทธา วิปัสสะนะมะนาเวลา ภโย ปัญจสเตนะตวาวะเน กาปิลวัฏฐเว ตะโตมันติสทา สาวเกสะสะเนระเต เทวกายาภิกันตาเทวิชานาถาภิกขโวเตจะ ตัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปตุระหุญาณังอมนุสสานะมั นะทัสสนัง อเปเก สัตมัทธคุงสหัสสัง อัตถสัตตลิง สตังเอเกสหัสสานัง อมนุสสานะมัทสุง อเปเกนะมัทธคุงทิสาสัพพาพุทธาหุงตัญจสัพพังอภิญญายะปวะกิตวาจักขุมาตโตมันติสทาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิระหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยคาภุมมากาปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวรมันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังจัสหัสสาหิมวตายคานานาตมนิโนอิทิมันโตชุติมันโตมนมันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายคานานาตมนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวรมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสายคานานาตมโนอิทิมันโตชุติมันโตวรมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจตตายคานานาตมนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวรมันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชาคหิโกเวปุณณสะนิเวสนังเพโยนังสัตตสหัสสังยคานังปยุรุปาสติกุมพิโรราชาคหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจทิสังราชาทัตระโทปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตาปิสสาภะโวอินทนามามาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวานมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสาภาโวอินทนามา มหคลา อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสาภาโวอินทนามามาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปุตตาปิตสาภโวอินทนามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมทิสังทัตระโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทัลลมนาอัทังสุวะเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจินิกาตถามายาสุเกดุเวงเกดุจะพิภูวิชุโตสหะ จันทโนกามเสโทจากกินมนุวิมันจะปานาโถอุปมันโยจะเทวสูโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันธโพละโลราชาชโนตโก อาคูปัญจสิโขเจวติมพลุสุริยวาจสาเอเตจันเยจราชโนคันธพาสหราจุภิโมธมานาภิกมุงภิกขุนังส สมิติงวนัง อาทาคูหะนาภาษานาคาเวสาลาสหตจกากัมพลสัตลาอาคูปายาคาสหายาเจวิยามุนาทตลทาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวนโนมหานาโคโสปะคาสมิติงวนังเยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทจักคูเวหายาเตวนมัชปัตตาจิตลาสุปันนาเอติตะ อิติเตสานามังอภยันตทานานาคราชานะมาสิสุปันนโตเขมมกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหายันตา นาคาสุปันนาสนมกังสุพุทธังวิชชิตาวชิรหัตเทนะ สมุทังอสิอสุราสิตา ภาลิโตปริวริ ภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราทาวทานะเวคสาวิปัสจิสุติจิจะปหาราโชนมุจิสหสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันหิตวาภลิงเสนังลาหุมัตถุมุปาคมุงสมโยธานิทัตันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทโวโสโมจะยัสสะสหเมตตากรุณากายกาอาคูเทวายสัสสิโนทาเสเตสะทากายาสัพเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานมันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอัสมาจะทุเวยามาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวราหกาวสูนางวสโวเสโทสักโกปาคาปุรินทโทคาเสเตสทากายาสัพเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาคูสหภูเทวาชลมักขิขาลิวะอริตกาจโรธาจะอุมาปุพินิพาสิโน วารุณาสหธรรมาจะอัจจุตาย อัจจุตาจะอเนชกาสุโลยุโรจลาอาคูอาคูวาวาสวเน วาสวนะวาสวะนีสิโนทัสเสเตสทากายาสัพเพนานันตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มนุสามนุสุตตมา ขิทธาปโทสิตาอาคูอาคู มโนปโทติกาอาทาคูหริโยเทวาเยจโลหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทถากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหโตธาตคยหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหารักชามิสกาจยสัสสิโนทนยังอาคาปชุโนโจทิสาอภิรุสติทะเตเตทถากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเคมิตาเคมิยาตุหิตายามากัตกาจยสัสสิโนกัมสัมปิตการมเสถาโชตินามาจะอสวานิมมานรัตโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมมิตาทาเสเตทถากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวนิโนนามันวเยนะอาคันชุงเยจันเยสติทาสห ปวุชิชาติมัคคีลังโอคตินนมนาสวังทักเขโมคตลังนาคังจันทังวะอธิตาจิตังสุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมาโรติโสจะโสบาคสมิติงวนังสหัสพรหมโลกานังมหา ธรรมาพิจิตติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสักสิโสทาเสถะอิสราอาคูปันเจกวัตวัติโน เตสัญจะมัสโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเก มาละเสนาภิกามิปัสสะกันหสะมันทิยังอิถากันถะพันธะราเคทะ ราเคนะพันธมโทสมันตาปริวาเรถะมาโมมุจิตะโกจินังอิจิตถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานีนาตละมาหัจจะตลังกตวานะเพระวัง ยาท้าปปุสโกเมโขธนยันโตสวิชุโกสทาโสปัจจุทาวติสังคุโทอัสยังวเสตัญญาสัพพังอภิญญายะวะกิตวานะจักขุมาตาโตมันทิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทมาละเสนาภิกันตาเทวิชานาถาภิโค เตจะตะปมะกลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวิตราเกหิปะกัมมุงเนสัมโลมัมปิเอนจิยุงสัพเพวิสสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหโพเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทที่สิบห้ามงคลจักรวาลยาสิริสติมติเตโชชยาสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริพุตตะปุญญาธิการสะสัพพันตรายานิวารณสมัทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวัตติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะอสีตยานุพยัญชญานานุภาวนะ อัตถุตตรสัตมังคลานุภาเวนะฉัพพันนรังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสปารมิตานุภาเวนะ ทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปารมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะสีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะ เตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพาลานุภาเวนะเยยธรรมานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสธรรมคันธานุภาเวนะนวโลกุตตรธรรมานุภาเวนะอัฏฐังคิกมัคคานุภาเวนะอัฏฐสปัตติยา นุภาเวนะชละพิญญานุภาเวนะจตุสัญจญาณานุภาเวนะทัสสะพลญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะรัตนตยสรณานุภาเวนะตุหังสัพพโล คาโสกุปัฏฐาวทุกขโทมนัสสุปายาสาวินาสันตุสัพพะอันตรายาปิวินาสันตุสัพพสังกัปปาตุหังสมิชันตุทีคายุทีคายุตาตุหังโหตุสัตวัสสะชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสปะ อากาสปะพะตวนะภูมิคังคามหาสมุทธาอรักขกาเทวตาทธาตุมเหนุรักขันตุ ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตบทภวันตุสัพอวยพรสัพพมงคลนักขัตยคภูตานังปาปะขะนิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเวนักขัตยคภูตานังปาปะขะนิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเวนักขัตยคภูตานังปาปะขะนิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเวนักขัตยคภูตานังปาปะขะนิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเวบทนักขัตยักษ์สวดไล่นักสัตว์ยักษ์และพูดผี บทที่สิบหก ภัทเทกรัตตคาถาตีตังนานวคเวนะนปฏิกังเหนะคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะติตัมปะหีนันตังอัปปันตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่ไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทานะมานุบรูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอาชีวกิจวัตตปังโกชัญญามรณังสุเบพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังครันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมตาปิงอโหรัตมตันทิตังตังเวภัทเทกะระโตติสันโตอติคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้าน ทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ดอภินหปัญจเวคขณปาฐะชราธัมมัมหิชรังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมมัมหิพยาธิทังอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมมัมหิมรณังอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาปิหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกัมมัสสมกัมหิกัมมทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปกังวาตัสสะทายาทาภวิสามิเราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวคิตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ บทที่สิบแปดพรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตตระโคภควาอามันเตเสภิกขโววทันเตติเตภิกขุภควาโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะเมตตายาติภิกขเวเจโตวิมุตติยาอเสวิตายาภาวิตายาปาหุลีกตายายานีกตายาวัตถุกตายาอนุจิตายาปัจจิปริจิตายะ สุสมารัฏฐายะเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขากตเมเอกาทัสสะสุขังปสุปติสุขังปฏิพุจตินาปาปะกัง สุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหนติอมนุสสานังปิโยโหนติเทวตารักขันตินาสะอักขิวาวิสังวาสัทธังวากามติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโน วิปสีทติอสัมมุนโลอสัมมุนโหกาลังกโรติอุตลิง อัปปติวิชันโตคัมมโลกูปโคโหนติเมตตายาภิกขเวเจโตวิมุตติยา อาเสวิตายาภาวิตายาพหุลิกตายายานีกตายาวัตถุกตายาอนุจิตายาปณิจิตายาสุสมารัฏฐายาอิเม เอกาทสังสาปฏิกังขาอัติ อโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัติโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัติทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิภรณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกาตเมหิปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ